เราต่างเป็นนักท่องเที่ยวมาสู่โลกใบนี้ในเวลาที่ต่างกัน บางคนมาก่อนกลับก่อน เกิดก่อนตายก่อน บางคนมาก่อนแต่กลับทีหลัง เกิดก่อนตายทีหลัง บางคนมาทีหลังแต่กลับก่อน เกิดทีหลังแต่ตายก่อน บางคนมาทีหลัง กลับทีหลัง เกิดทีหลัง ตายทีหลัง บางคนซื้อตั๋วแล้วแต่เกิดอุบัติเหตุจึงไม่ได้มา แท้งก่อน บางคนเพิ่งมาแต่ถูกส่งกลับก่อนกำหนด เกิดได้ไม่นานก็ต้องตาย บางคนถูกเนรเทศกลับ บางคนถูกเชิญให้อยู่ต่อ บางคนไปเที่ยวกลับมาพร้อมชื่อเสียง บางคนไปเที่ยวกลับมาพร้อมชื่อเสีย ไม่ว่าจะมาก่อนหรือมาหลัง กลับก่อนหรือกลับหลัง เราต่างได้ชื่อว่าเป็นผู้มาเยือนโลกใบนี้เหมือนกัน อยู่ที่เธอและฉันนั่นแหละที่จะเลือกมาสู่โลก จะเหลือความดี หรือความเลวไว้ให้โลกจดจำ เธอรู้ไหม หลายคนเป็นครูของเรา เธอดูสิ บางคนเข้ามาเพื่อชื่นชมเรา บางคนเข้ามาเพื่อหลอกใช้ บางคนเข้ามาเพื่อทดสอบ บางคนเข้ามาเพื่อสั่งสอน บางคนเข้ามาเพื่อสอนให้เรารู้จักคำว่าเจ็บ บางคนเข้ามาสอนให้เรารู้จักคำว่าผิดหวัง คนดีสอนหลักแห่งความเมตตาให้แก่เรา คนพาลสอนหลักขันติให้แก่เรา เข้าใจเหมือนกันใช่ไหมว่าทุกๆคนบนโลกใบนี้ล้วนเป็นครูของเรา หากว่าจะเปลี่ยนแปลงใคร อยากให้เอาเยี่ยงอย่างพระอาทิตย์นะ ทำหน้าที่ของตนได้ดีก็พอ รุ่งอรุณเบิกฟ้า แสงแห่งสุริยาทอประกาย บางคนรู้สึกแสบตา รู้สึกคลายหนาว บางคนหลบหนีซ่อนกายอยู่ในร่ม แต่พระอาทิตย์ยังคงทำหน้าที่ของตัวเองโดยไม่สะทกสะท้าน ฉะนั้นไม่ต้องคิดเปลี่ยนแปลงใคร ปล่อยให้เขารู้เองได้ด้วยตัวเขาเอง เพราะเราทุกคนไม่ได้มาสู่โลกนี้ด้วยความบังเอิญ